เฮ็ดให้แน่เฮ็ดให้แน่ เฮ็ดให้แน่ผู้มา เฮ็ดอาหารเช้าให้แน่ กินเข้าไปก็กินเข้าไป กินเข้าไปก็กินเข้าไป กินเข้าไปเอากินเข้าไป โอ้ยกินบานาน่า ทำแบบนี้เหรอ แตะกล้วย แตะกล้วยให้แม่กิน โอ้ย กินเข้าไปเอากินเข้าไป ว้าวแซ่บ ยาม
Bon appétit.
แม่เจเพิ่มมา เกียมา เอามาซ้อนมาซ้อนมา กินเข้าไป เฮ็ดน่ากินได้เฮ็ดให้กินให้แม่เก่ง ทำน้อยๆของแม่คนเดียว
Miam, miam, miam.
โอ้ยอันนี้ของกินเขา ของกินเขาเขาเฮ็ดเอาเองเขามื้อนี้ Bon appétit
Merci.
อันนี้ของหวาน คำน้อยๆของแม่คนเดียว
Mmh.
ลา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  เป่าที่เรา
Déjà froid.
โอ้ เป่าตะกอนมันสิฮ้อนปาก ไข่เยิ้มไหมนี่ไข่เยิ้มว้าว ไข่ดาวไส้ทะลัก
C'est pas sauce, ça.
Sauce de poisson. <laughs>